อ่ะไปต่อกันที่เรื่องของดีเจบุ๊คโกะกันบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้โอ้โห นางก็เคยเหินฟ้าใช่ไหมบินไปลาสเวกัสนะครับ ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อบินไปดูคอนเสิร์ตของบอยแบนด์ระดับโลกวง BTS นะฮะ เราเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วไง
อืม
ล่าสุดหลัง BTS ประกาศจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งที่ลาสเวกัสนี่แหละ สี่ รอบในวันที่ แปดถึงเก้า แล้วก็ สิบห้าถึงสิบหก เมษายนนี้ บุ๊คโกะนางก็ไม่พลาด
อืม
นาง comeback จ้าเตรียมเก็บกระเป๋าควักเงินล้านแล้วซื้อกระเป๋าไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ต แล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ เพื่อบินไปเกาะขอบเวทีดูคอนเสิร์ตของหนุ่มๆกันอีกครั้งนะฮะ โดยบุ๊คโกะเนี่ยก็บอกว่าเพราะว่าตัวเองเป็นอาร์มี่เป็นแฟนคลับของวง BTS รักเขาก็เลยอยากจะไปหา ครั้งนี้ตั้งใจจะไป แอล เอ สิบ วันนะครับ แล้วก็ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตรอบวันที่ สิบห้า เมษายนไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเพื่อนที่อเมริกาเนี่ยเป็นคนจัดการจองตั๋วให้ตัวเองก็อยากทำหน้าที่เป็นตัวแทนของอาร์มี่ชาวไทยไปส่งกำลังใจให้กับหนุ่มๆถึงหน้าเวทีเลย ซึ่งแม้จะต้องหมดเงินเป็นล้าน แต่บุ๊คโกะก็บอกว่าเป็นเงินส่วนที่เก็บไว้สำหรับซื้อความสุขให้ตัวเองอยู่แล้ว หนูโอเคเรื่องนี้ นอกจากนี้บุ๊คโกะก็ยังเผยอีกว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีธุรกิจใหม่ออกมาอีกหลายอย่างเลยนะ ขยันนะนางอ่ะ
อืม
รวมถึงทัวร์ความสวยงามที่เกาหลีก็จะ comeback นะ เตรียมกลับมาอีกครั้ง รวมถึงกำลังจะเปิดคลินิกเสริมความงามร่วมทุนกับเกาหลีที่เมืองไทยด้วย เอาดีด้านนี้แล้วนะ
อืม
ส่วนความสวยบนหน้าตัวเองเนี่ยบุ๊คโกะยอมรับว่าจริงๆก็อยากศัลยกรรมเพิ่มนะ อยากทำหน้าผากให้ดูโหนกนูนกว่านี้อีกหน่อย ซึ่งถ้าหลังจากนี้เห็นว่าหน้าผากเปลี่ยนไปเนี่ยบุ๊คโกะก็บอกว่า ไม่ต้องตกใจกันนะ เพราะว่าหนูว่าวางแผนไว้แล้ว อยากให้หน้าผากโหนกนูนอ่ะไปฟังบุ๊คโกะกันหน่อยฮะ
ก็เป็นอาร์มี่ไงก็ต้องรักก็ต้องไปสิถูกต้องไหมอ่ะเออ
เราจะต้องไม่พลาดสักแมตช์เลย
คือต้องบอกก่อนว่าเราโชคดีจริงๆนะที่เราอ่ะยังพอเอ่อลางานไม่อยากพูดลางานเลยเนาะเรายังพอจัดสรรเวลาได้ก็คือรอบนี้ไปแค่สิบวันรอบที่แล้วไปสองเดือนใช่ไหมรอบนี้ก็ไปอเมริกาไปแค่สิบวันไปดูคอนเสิร์ตวันที่สิบห้าเมษายนรอบทุ่มกว่าๆทุ่มประมาณทุ่มครึ่งนั่นแหละค่ะใช่ก็ได้บัตรจองตั๋วเรียบร้อยแล้วจองตั๋วเครื่องบินได้แล้วแล้วก็ตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตั๋วคอนเสิร์ตเรียบร้อยแล้วใช่ จริงๆก็อยากจะทำเอ่อหน้าที่อาร์มี่เพราะเราชอบเนาะเราชอบเราชอบเอ่อ BTS มากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าตามอยากตาม support อ่ะนะทุกครั้งไปก็เป็นล้านอยู่แล้วแต่ว่าแค่ยังแบบเออรอบนี้ขออยากให้หมุนเงินให้ทันเพราะรอบที่แล้วไปสองเดือนผู้จัดการบอกว่าฉันเลียกระดานหมดแล้วคือผู้จัดการไม่ได้มีงานนะรับงานก็คือเลื่อนตั๋วตลอดแต่อย่างที่บอกค่ะว่าเหนือกับเงินทองเราก็วางแผนคือระบบไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายนะบุโกะมีเงินเก็บในส่วนที่จะใช้เพื่อความสุขของตัวเองดูแลครอบครัวแล้วก็บริหารจัดการในอนาคตดังนั้นมันจะมีส่วนที่เราจะใช้ entertain ตัวเราเองอยู่แล้วถูกต้องเพราะฉะนั้นเรื่องตัวเงินถามว่ามันสำคัญบ้างไหมมันก็สำคัญเพราะถ้าเราไม่มีปัจจัยตรงนี้เราไปไม่ได้ แต่ว่าเพื่อความสุขของเรา อะไรเราก็ยอมอ่ะสมมติถ้าเราชอบใครสักคน หรือเราเป็นแฟนคลับใครสักคน ถ้าเราทำแล้วมันมีความรักอ่ะเราทำเต็มที่บุ๊คโกะก็เหมือนกัน แค่นี้เลยค่ะง่ายๆจบ ธุรกิจก็เริ่ม run แล้วค่ะหนึ่งเมษายนนี้นะคะ ก็มีลูกคงลูกค้าที่อั้นเอาไว้ สอง ปีไปเรียบร้อยแล้ว รวมถึงปีนี้จะมีคลินิกที่เมืองไทยแน่นอนค่ะ คือเป็นตุ๊ดต้องอดทนเพราะความจนมันน่ากลัว ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะทำศัลยกรรมเพิ่มก็คิดจริง ๆนะคะ เพราะนอกจากเราก็ฟิลเลอร์โบท็อกมานานแล้วเนาะเออเราก็รู้สึกว่าอยากจะอัปเดตอย่างเช่นแบบเออคือเพื่อนก็ห้ามอยู่เพื่อนบอกอยากทำหน้าผากเห็นคนทำหน้าผากแล้วดูมันแบบรับทรัพย์โหนกมีเพื่อนบอกว่าเธอก็โหนกแล้วบอกเอาอีกนิดนึงเรากันอีกนิดแบบธรรมชาติธรรมชาติเพื่อนบอกอ่ะถ้าธรรมชาติก็ไม่ต้องทำแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกธรรมชาติก็ไม่ต้องทำแล้วบอกขอนิดนึงแล้วกันคือมันแบบคันนะอยากมีรอยผ่ารอยเข็มนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออก็อาจจะมีการอัปเดตหน้าผากเพิ่มเติมอันนี้พูดไว้เลยจะได้ไม่ต้องตื่นเต้น ถ้าหน้าผากโหนกแต่ไม่โหนกแบบปลาทองเอาพอดีพอดีค่ะใช่
อันนี้คือ เสริมโหเฮงอะไรยังไงไหม
คือปกติแล้วหน้าผากเราถ้าเกิดมันนูนหน่อยมันรับทรัพย์แต่ก็ไม่โหนกมากนะ เอาแค่แบบแบบเต็มหน่อย ประมาณสิงหากันยาตุลาอะไรประมาณนี้แหละ รอให้งานที่รับเอาไว้อะเคลียร์จบก่อน เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่างานที่บุ๊กกับการรับเอาไว้แบบยาวๆ อย่างเช่นแบบว่า
หน้าไม่ continue
เออรายการที่แบบเขาซื้อไว้ สิบหก เทป ยี่สิบ เทป ถ้าเราบินไปทำเลยปุ๊บเนี่ยหนึ่งก็คือผู้จัดการอาจจะฉีกอกเราได้เพราะว่ามึงหยุดบ่อยเหลือเกินสองก็คือก็เกรงใจเรื่องหน้าไม่ continue เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ที่จะรับบทเป็นบทเด่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รอดูแล้วกัน
คันไหมแปะ
เก่งใจว่าหน้าไม่ continue เหรอ
คันไหมแปะ
ทำไม
คันไหม
ไม่คัน
ไปเพิ่มโหนกที่หน้าผากไหม
ไม่เป็นไร
ถ้าเธอเพิ่มเนี่ยโหนกเธอเพิ่มมาเป็นนอเลยนะ
ไม่เป็นไร
เพิ่มไหม
ไม่ทำอยู่แล้ว
อ๋อ
ไม่ทำอยู่แล้วนะฮะ